หนึ่งครับ
นี่ครับพี่น้องครับเอา
ผู้น้อยครับกำลังดื้อ
กำลังดื้อเนาะ
แม่นครับเอาไว้บ่ได้ครับเพราะว่า
นี่ เพิ่นว่าเขามาให้ 6,000 นะครับตัวนี้เขาในห้อยให้จักบาท
นี่ละครับตัวนี้ละเพิ่นให้ผม6,000
<laughs> ตะกี้มันกระจอยเนาะ
มันก็จอยล่ะครับแต่กี้ก็จอยแหน่จักหน่อยก็บ่ได้จอยแห้งปานใดดอกครับ
ตะกี้จอย ครับ ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้กินนะครับ พี่น้องครับมันก็
แม่นครับเหลื่อมขึ้นนี่แหละครับนี่ข้าวโพดครับให้กินนะครับ
นี่มาเบิ่งเด้อครับเด้อเพิ่นให้กิน นี่ครับ2ภายใน2อาทิตย์นะครับงัวเพิ่นดีขึ้นแบบหลายครับพี่น้องครับขนเหลื่อมนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้กินเพิ่นขุนนะครับ แล้วก็เอาไปขายนะครับมื้อนี้เฮาก็สิได้ลุ้นนะครับ พี่น้องว่าเพิ่นขายแล้วเพิ่นสิได้จักบาท โอ้เกือบขึ้นแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่กับเสี่ยอู๊ดอีกแล้วครับออดี้ฟาร์มนะครับมื้อนี้นะครับเอางัวเพิ่นไปขายนะครับเพิ่นอยากขายงัวเพิ่นว่านะครับนายฮ้อยมาให้งัวเพิ่นตัวละ 6,000 เพิ่นว่างัวผู้ปีกว่านะครับแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากขุนไปขายเองอยากเอาไปลองตลาดนะครับมื้อนี้ผมก็เลย ได้พาเพิ่นมานะครับ พี่น้องครับ ในระยะเวลาที่เพิ่นเลี้ยงนะครับก็มีการขุนนะครับเพิ่นใส่อาหารหมักนะครับ อาหารหมักนี่หลายๆคนก็สิเข้าใจว่ากินแล้วมันมีกลิ่นว่าอ้วนอยู่มันมีกลิ่นขี้เหม็นแมงวันหลายเพิ่นจัดการจังไดแน่นะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้รุด
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมเสี่ยอู๊ดอีกแล้วแต่ว่าบ่ได้มาเยี่ยมธรรมดาได้มาขึ้นงัวให้เพิ่น ไปขายครับพี่น้องครับอันแนะนำตัวก่อน
<laughs> ครับผมนายวิรัตบัวแสงนะครับหรือว่า
ครับ
ออดีฟาร์มครับ
ออดี้ฟาร์ม
แม่นครับผม
ครับผม เป็นจังไหนก่อนว่าเจ้าเสียงัวไปขายเนาะ
เพราะว่าเฮามีงัวพ่อพันธุ์ไหมครับบัดเวลางัวแม่มันขึ้น
ครับ
งัวพ่อพันธุ์มันสิหวงงัวผู้น้อยครับ
ครับ
คืองัวผู้น้อยสิไปวนเราเพิ่นงัวพ่อพันธุ์เฮามันหวงครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
ผมก็เลยต้องเพราะว่างัวพ่อพันธุ์มันใช้งานได้แล้วผสมได้แล้ว
ครับ
บัดนี้งัวหมู่นี้มันก็อยากไปผสมเพื่อกันครับ
อ๋อ
มันก็เลยเกิดการหวงขึ้นมาผมก็เลยต้องเอาออกครับ
ต้องเอางัวผู้นี่ออกคัดออก
แม่นครับคาดออกครับ
นะครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่า ต้องถามแบบนี้ดีกว่าเอาไหม ได้คือเป็นหยังเฮาจังบ่ได้ขายให้นายฮ้อยเอา
คือมันก็จังซี่แหละครับผมก็ว่างัวผมตัวใหญ่อยู่เพิ่นก็มาให้แค่ตัวละ 5,000 6,000จังซี่แหมครับ
โอ้
5,000 6,000 บาทผมมองว่าราคาตลาด มันก็สิดีกว่าเพิ่นมาซื้อน้ำขอกเฮานะครับ
ครับ
ครับ ผมก็เลยว่าผมอยากลองเอาไปตลาดเบิ่งครับ
โอ้อยากเอาลองเอาไปตลาดเบิ้งนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
นี่นะครับพี่น้องครับตัวนี้ละนะครับ
ครับผู้แก่ๆนี่แหละครับ
ผู้แก่ๆจักเดือนก็จักปีก็
ปีกว่าๆครับ
ปีกว่าๆ
แม่นครับปีกว่าๆ
เพิ่นมาให้ 6,000
6,000ครับเพิ่นว่า
ตะกี้มันจอยเด้ไอ้มาเห็นอยู่
แม่นครับจอย
อ๋อบัดนี้เจ้ามีเคล็ดลับจังไหนคือจังระยะเวลา2อาทิตย์ได้นี่
ให้กินข้าวโพดหมักไหมครับ
อ๋อ
พอดีผมไปเอาข้าวโพดต้นผูเพิ่นมา
ครับ
บัดให้กินสดน้ำเฮ็ดกินบ่ทันก็ต้อง หมักไว้นะครับ
ครับ
หมักไว้ให้เพิ่นกินผสม ตัวเฮาสิเอาออกนี่คือให้กินอยู่เบิดมื้อล่ะครับ
โอ้
ประมาณว่ามีห้ำมีข้าวต้มมีหยังก็ใส่ให้เพิ่นกินครับ
ครับ
ครับนี่แหละครับ มันก็อ้วนขึ้นมาเห็นเลยครับ
โอ้ขนเหลื่อมเนาะ
ขนเหลื่อมเลยครับ
พิษหูพิษตานะครับพี่น้องครับงัวเพิ่นนะครับจากการที่ตะกี้กินแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นกินข้าวโพดหมักลงทุนหลายบ่ข้าวโพดหมัก
แม่นครับ บ่หลายครับ แต่ว่ามันลงทุนแห้งครับ
อ๋อเงินบ่ปานใด
ครับ เงินบ่ปานใดแต่ว่าแห้งครับเพราะว่าต้องตัดเองแบกเองครับขึ้นรถ้
แห้ง โอ
แม่นครับ
ตัดเองแบกเอง
แม่นครับ
ปริมาณนี่ให้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ได้หลายครับ
ได้หลายนะครับพี่น้องครับแต่ว่าต้องอาศัยแห้งนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
บัดนี้กินของหมักของหยังบัดนี้เฮามีเคล็ดลับจังไดในการ
เคล็ดลับเนาะครับนี่แหละครับ
ครับ
ประจำฟาร์มครับ
โอ้
ไมโครเบสครับ
ไมโครเบส
ช่วงไหนที่ให้กินของหมักของพวกกากน้ำตาลพวกห้ำมันก็จะมีแมงวันนะครับ ผมก็สิใช้ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ซอยได้ครับ
ซอยได้
กลิ่นหอมแล้วก็แมงวันก็สิบ่ค่อยมีนะครับ
ครับจากปกตินี่เพราะว่ากินของหมักของดองนี่มันแมงวันก็หลายเด้
แม่นครับ แม่นครับคือ
ขี้เหม็นแม่นวะ
แม่นคือห้ำคือหยังล่ะครับคือห้ำคือกากน้ำตาลคืออันนี้แหละครับ
อ๋อขี้งัวเหม็นนะครับพี่น้องครับ
คือข้าวโพดหมัก
ครับ
ขี้มันก็สิเหม็น บัดนี้ผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ประจำฟาร์มครับ
ครับ ไมโครเบสนะครับพี่น้องครับบัดนี้ตอนที่
ไมโครเบส
บ่ได้ฉีดเป็นจังได
บ่ได้ฉีดมันก็มีแหละครับแมงวันถึงว่ามันสิเป็น
แมงวันแตกสวดๆ
แม่นครับ ถึงว่ามันสิเป็นหน้าแล้ง ช่วงนี้แห้งช่วงหน้าแมงวันแหละครับจักหน่อยนี่บักม่วงเนาะ
ครับ บักม่วงแน่บักม่วงหิมพานต์แน่
แม่นครับ มันก็หลาย แต่ว่าผมใส่ตัวนี้คอกผมก็บ่ค่อยมีแมงวันเลยครับ
เบาบางลง
แม่นครับ
เบาบางนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้องครับเพิ่นใส่ไมโครเบสนะครับเด้อสังเกตเบิ่งนะครับพี่น้องเพราะว่าจริงๆเรากินของหมักของดองนะครับบ่ว่าแต่ข้าวโพดหมักนะพวกกากมันหมักเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
กากมันหมักนะครับ ต่างๆนะครับงัวกินนี่ขี้เหม็นกินบวกกับหัวอาหารแห่งขี้เหม็นแห้งนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
แล้วก็คันความเหม็นกับแมงวันมักแท้เด้
แม่นครับ
อ๋อมักแท้นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่แหละครับเสร็จเคล็ดลับเอายกให้พี่ให้น้องเบิ่งแน่เคล็ดลับคอกเฮา
ครับ
นี่ครับพี่น้องฉีดเห็นว่าเขาฉีดใส่ตัวงัวพร้อมเด้
ฉีดตัวงัวก็ได้ครับ แม่นครับฉีดตัวงัวก็ได้ มันบ่เป็นอันตรายครับ มันเป็น จุลินทรีย์เคมีภัณฑ์ครับบ่แม่น
อ๋อบ่แม่นสารเคมี
แม่นครับ
นะครับเป็นจุลินทรีย์
ปลอดภัยต่อสัตว์และคนเฮาครับ
คนใส่เนาะ
แม่นครับ
นะครับจะ
ใส่อยู่ประจำเลยครับ
ใส่อยู่ประจำนะครับข้อเพิ่นนี่ใส่อยู่ประจำนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสังเกตเบิ่งนะครับเพิ่นคุยกับผมว่า
แม่นครับ
คันบ่ฉีดนะใส่ตัวงัวแมงวันก็ตอมงัวนะครับแต่ว่าเพิ่นว่าฉีดนี่
แม่นครับ
แมงวันก็หายไปนะครับพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้เสี่ยอู๊ดเพิ่น
แม่นครับ
ทำความสะอาดคอกนะครับแล้วเฮาจังสิขึ้นงัวเด้
ครับผม
นะครับขึ้นงัวไปขายให้พี่ให้เพิ่นนะครับมื้อนี้นะครับสองตัวตัวใดเนี่ยเอา
ครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ แล้วก็อยู่ของนี่ตัวหนึ่งครับ
นะ นี่ครับพี่น้องครับเอา
ปูน้อยครับกำลังดื้อ
กำลังเดือดเนาะ
แม่นครับ เอาไว้บ่ได้ครับ
นี่
เพราะว่า
เพิ่นว่าเขามาให้ 6,000 นะครับตัวนี้เขาในห้อยให้จักบาท
นี่ละครับ ตัวนี้ละเพิ่นให้ผม6,000
<laughs> ตะกี้มันกระจอยเนาะ
มันก็จ่อยล่ะครับ
ตะกี้จอย
จักหน่อยบ่ได้จ่อยแห้งปานใดดอก
ครับ ครับเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้กินนะครับพี่น้องครับมันก็
ขึ้นนี่แหละครับนี่ข้าวโพดครับ
นี่มาเบิ่งเด้อครับเด้อเพิ่นให้กินนี่ครับภายใน2 อาทิตย์นะครับงัวเพิ่นดีขึ้นแบบหลายครับพี่น้องครับขนเหลื่อมนะครับเพราะว่าเพิ่นให้กินเพิ่นขุนนะครับแล้วก็เอาไปขายนะครับมื้อนี้เฮาก็สิได้ลุ้นนะครับพี่น้องว่าเพิ่นขายแล้วเพิ่นสิได้จักบาทอ่ะเสี่ยอู๊ดอ่ะฉีดพ่นให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ครับผม
นี่ครับพี่น้องเสี่ยอู๊ดทำการแสดงแล้วครับพี่น้องครับเทลงไปเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นใส่
กลิ่นหอมครับ
กลิ่นหอมเนาะ
แม่นครับ
หอมติดไม้ติดมือบ่ต้องใส่หน้ากากนะครับเสี่ยอู๊ดเพิ่น ใส่ประจำครับพี่น้องครับใส่ประจำ นะครับใส่บ่เหมือนเฮาเก็บไว้นะเดี๋ยวเก็บไว้ในห้องบ่
เก็บไว้ในที่ร่มครับอย่าให้โดนแสงแดดครับ
อ๋อ ก็ฉีดพ่นตลอดได้ตลอดนี่ล่ะ
แม่นครับผมแต่ช่วงไหนแมงวันหลายๆเฮาก็ฉีดพ่น ทุกมื้อแหละครับ
โอ้ทุกมื้อ
ก็ประมาณ 3-4 มื้อไปแล้วมันก็สิเริ่ม
สิเริ่มบางเฮาจังถอยไปอีก
บางลง แม่นครับ
คันช่วงใดมาอีกเฮาก็ฉีดอีก
แม่นครับ
อ๋อนี่
ก็ฉีดไปน้ำคอกน้ำหยังเลยล่ะครับ
โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่เลี้ยงงัวกะ ดูแลเอาใจใส่ขนาดนะครับพี่น้องครับเบิ่งที่ละงัวอยู่นี่30 ตัวครับพี่น้องนี่ทำการฉีดพ่นแล้วครับพี่น้อง นี่แหละ ฉีดพ่นนะครับแมลงวันนะครับพี่น้องครับ ดับกลิ่นนะครับ
กลิ่นหอมครับ
เกือบขึ้นแล้ว ครับ ของเสี่ยอู๊ด2 ตัวครับพี่น้อง เอาไปตลาดนะครับรอลุ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ นะครับว่าสิได้จักบาทนะครับของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ วัวผู้ เป็นเลี้ยงอ้วนน้อยนึงนะครับเพิ่นก็เอาไปขายเป็นงัวลูกคอกเพิ่นครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ 3 4อ่ะหลังจากขึ้นงัวแล้วเป็นจังไหนเอาฝากพี่ฝากน้องเศร้าเลี้ยงงัวเบิ่ง
เนาะ ก็คือ เลี้ยงให้มันอ้วนเด้อพี่น้องงัว
ครับ
ครับเลี้ยงให้มันอ้วนมันก็สิมีราคาเนี่ยครับ
ครับ
ถ้างัวจ่อยมันบ่มีราคาครับ
งัวจ่อยงัวโค้งบ่มีราคา
บ่มีราคาเลยล่ะครับก็คือเฮาเฮ็ดจังได เฮาก็ให้มันอ้วนนะครับตัวที่เอาออกไปขายจังซี่เฮาพยายามขุนให้มันอ้วน
ครับผม
มันก็จะขายง่ายมันก็สิได้มีราคาแน่ครับ
ครับผม
แม่นครับ
อันนี้ละเคล็ดลับของเพิ่นนะครับก็รอลุ้นน้ำเฮาเนาะ
รอลุ้นครับรอลุ้นว่ามันสิได้จักบาท
ไปคลิปตลาดมื้ออื่นนะครับคลิปตลาดมื้ออื่นวันเสาร์อยู่แยกกันสั่งนะครับผมก็สิ
แม่นครับ
สอบถามเสี่ยอู๊ดว่างัวเพิ่นสิเพิ่นเอามานี่เพิ่นสิขายได้จักบาทนะครับพี่น้องครับนี่ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
พันธุ์ครับพ่อพันธุ์ประจำคอกครับ
ประจำคอกนะครับเริ่มผสมแล้วนะครับสิได้เห็นผลงานกับปีหน้า
แม่นครับ
นะครับปีหน้านี่ได้เห็นผลงานของน้องเพิ่นแน่นอนนะครับพี่น้องครับนี่ล่ะ
ลูกชายเบี้ยวโลโจเท่าไหร่วะ12ทับหยัง
ครับ บ่ทันหูทับอยู่
ลืมทับ
ลืมทับนะครับพี่น้องครับ นี่ล่ะพ่อพันธุ์ของเพิ่นนะครับ อ่ะ จังได๋ก็ฝากติดตามคลิปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ